ก็เป็นเรื่องที่มีการประสานงานมาจาก นักร้องต่างๆนะครับที่จะขอเข้ามาพบและชี้แจง ทำความเข้าใจ ในเรื่องที่มี การจ้างงานนะครับในเรื่องของการเล่นดนตรีนะครับ วันนี้ก็ ทั้งหมดเนี่ยเอาหลักฐานมา มอบให้กับพนักงานสอบสวนแต่ก่อนมามอบเนี่ยเขาอยากจะพบผมก่อน นะครับเพื่อให้รายละเอียดว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ มีการพูดคุยกันนะครับ ทาง ทาง นักดนตรีทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ มี เบื้องต้นเนี่ยมีหลักฐานในการที่จะไปแสดงคอนเสิร์ตทุกครั้ง มีเรื่องเงินที่โอน นะครับมาทุกครั้งเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ พวกท่านต้องไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนนะครับผมผมก็ รับหน้าที่ในการพูดคุยเบื้องต้นนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหาหรือยังอะไร
ไม่มีไม่มีครับเป็นเรื่องของการสอบ อ ทุกท่านเนี่ยมาต้องการความ ต้องการ ชี้แจงเรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าหน้าที่จะสอบเป็นพยานในเรื่องนี้นะครับ ส่วน จะมีความผิดไม่มีความผิดพนักงานสอบสวนจะเป็นคนเป็นคนชี้เองนะครับว่ายังไงนะครับ แต่ทุกท่านเนี่ยยืนยันว่า ได้รวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างมามอบให้พนักงานสอบสวนนะครับเพื่อให้พิจารณาครับ
ยังมีศิลปินคนไหนที่ยังไม่เข้าพบอีกไหมคะ
วันนี้ก็มีธุระนัดนัดอยู่นะ ธุระนัดอยู่แต่ยังไม่มา
แต่ว่าเขาเอ่อพี่นะยังไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าจะเข้ามาวันไหนแบบแน่ชัด
ใช่ใช่ใช่ก็ก็มีแต่นักดนตรีแล้วตรวจแล้วนะครับที่จะนัดมาวันนี้นะครับ
เส้นเงินจากที่วัดหรือจากหลวงพ่อที่มายังนักดนตรีหรือศิลปินต่างๆตอนนี้หมดหรือยังครับ
เส้นเส้น เส้นเงินจากหลวงพ่อพระนตรีใช่ไหมเป็นเส้นเงินโอนกันระหว่างเลขากับเลขา นะครับโอนโอนเลขากับพี่วินัยเลยใช่ไหม
ครับวิครับวิชัยวิชัยครับ
พี่อะไรนะ พี่วิชัยเลยนะครับเป็นการโอนในการแสดงคอนเสิร์ตที่จัดที่จุฬาลงกรณ์ทุกปีปีละครั้งนะครับก็มีรายละเอียดการชี้แจงเดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะต้องสอบไว้นะครับส่วน รายละเอียดบางเรื่องเนี่ยซึ่งมาให้ข้อมูลเนี่ย ก็มีการจัดคอนเสิร์ตต่างหากอีกแล้วก็มีเงินเอามามามอบให้กับทางวัดนะครับครั้งละแสนครั้งละแสนอะไรพวกนี้นะครับก็มีใบอนุโมทนาบัตรนะครับซึ่งมีอยู่สองสามใบ
ที่หาเจอ
ทางทางทางพี่วิชัยเนี่ยยืนยันแล้วว่า มอบ